มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แนะแบ่งคนละ หก ล้าน กรณีสลากกินแบ่ง สิบสอง ล้าน หลังจากที่นางไพมณี พลราชม อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อาชีพค้าขาย ในเขตเทศบาลนครสกลนครนะคะ ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสกลนคร เมื่อวันที่ หก มีนาคม หกสี่ ที่ผ่านมา อ้างว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เลขรางวัล แปดสามห้าห้าสามแปด งวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ แต่ลอตเตอรี่อยู่กับคนขายจากการจองเอาไว้ แต่คนขายกลับบอกว่าขายไปแล้วค่ะ นางไพรมณีนะคะ กล่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ ที่ผ่านมาในช่วงค่ำตนเองได้ไปรำบวงสรวง ที่วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวง จากนั้นตนเองอยากจะเสี่ยงโชคเลขท้ายรถเก๋งของตนเอง ห้าสามแปด ซึ่งเป็นเลขที่จะซื้ออยู่ในใจจึงไปเจอเลขดังกล่าวกับคนขายลอตเตอรี่ที่ซื้อกันเป็นประจำนะคะ และเห็นว่ามีอยู่สองใบที่เป็นเลข แปดสามห้าห้าสามแปด ตนเห็นว่าแปลกดีจึงตกลงซื้อขายกัน โดยการขอจองไว้ก่อน เพราะวันนั้นตนเองลืมเอากระเป๋าเงินไป จึงติดหนี้ไว้ก่อนและขอเขียนชื่อไว้ข้างหลังลอตเตอรี่สองใบ เมื่อเจอกันวันหลังค่อยเอาให้ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยค่ะ ต่อมาวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ ตนเองคิดว่าน่าจะถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว จึงตั้งใจจะโทรหาคนขาย แต่ก็ลืม จนวันที่ สี่ มีนาคม หกสี่ พบว่าลอตเตอรี่ที่ตนเองซื้อนั้นถูกรางวัลที่หนึ่ง จึงรีบโทรขอลอตเตอรี่กับคนขาย แต่กลับได้รับคำตอบว่าขายไปแล้ว ตนเองจึงถามว่าขายไปได้อย่างไร ตนเองตกลงซื้อแล้ว คนขายบอกว่าซื้อก็ช่าง เพราะไม่ได้จ่ายเงิน ล่าสุดวันที่ แปด มีนาคม หกสี่ ทีมข่าวได้มาพูดคุยกับนางรัตนาภูละคร แม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ให้กับนางไพมณีนะคะ โดยวันนี้เวลา เก้านาฬิกา นางรัตนาได้เดินทางไปที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดสกลนครเพื่อปรึกษาอัยการเกี่ยวกับกรณี ลอตเตอรี่อลเวง สิบสอง ล้านดังกล่าวค่ะ โดยก่อนเข้าพบอัยการนะคะ นางรัตนาเองได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีว่า แม้ว่าฝั่งคู่กรณีนั้นจะยืนยันว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งกับตนก็จริง แต่เขาก็ไม่มีหลักฐาน โดยวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นวันที่เหตุการณ์ชุลมุน เนื่องจากมีนางรำอยู่ด้วยกันเยอะมาก ตนก็ทั้งอยากรำทั้งอยากขายหวย แต่สักพักนางไพมณีได้บอกกับตนเองว่าขอจองลอตเตอรี่ใบนี้ไว้ก่อน และนางไพมณีก็บอกกับตนว่าเขาเขียนชื่อไว้ด้านหลังลอตเตอรี่แล้ว แต่ว่าตนเองไม่ได้สังเกตเพราะว่าช่วงนั้นชุลมุนมาก สำหรับลอตเตอรี่เวลาที่ลูกค้าจองไว้ตนจะมีการพับกระดาษสีที่แนบมากับลอตเตอรี่นั้น พร้อมกับเขียนชื่อลูกค้าราคาเอาไว้ เพื่อเป็นการยืนยันการจองลอตเตอรี่ แต่กรณีของนางไพมณีไม่ได้มีการเขียนแบบนี้ไว้ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ ที่ผ่านมา ส่วนสาเหตุที่ตนไม่ได้ติดต่อไปหานางไพมณีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ จนถึงวันหวยออก หนึ่ง มีนาคม หกสี่ เพราะว่า ตนมาดูในกระเป๋าของตนเอง ที่จองเอาไว้บนหัวกระดาษไม่มีชื่อของนางไพมณีเขียนกำกับเอาไว้ กรณีนางไพมณีสงสัยว่าตนไม่ได้ขายลอตเตอรี่นั้น ที่คาดว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แต่ว่าตนเก็บเอาลอตเตอรี่ชุดดังกล่าวไว้นั้นตนขอยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ ตนซื้อลอตเตอรี่มาเพื่อจะขายให้หมด เพื่อที่จะเอาเงินซื้อรอบต่อไป ตนไม่รู้ว่าลอตเตอรี่ที่นางไพมณีจองเป็นรางวัลที่หนึ่งจริงหรือไม่ ให้ตนสาบานตนก็กล้า ตนอยากถามคู่กรณีว่าจองไว้แล้วทำไมไม่โทรมาย้ำ คู่กรณีจำได้หรือไม่ว่าซื้อลอตเตอรี่หมายเลขอะไร ตนคิดว่าคู่กรณีคงจะจำตัวเลขได้ไม่หมด เขาคงกล่าวหาตนลอยๆ เพื่อที่จะเค้นหาเอาความจริงจากตนเอง ตนเองยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบตนเองทุกอย่าง สำหรับแผงลอตเตอรี่ของตนเองไม่สามารถเช็คย้อนหลังได้ว่ามีรางวัลที่หนึ่งอยู่ในแผงหรือไม่ เพราะว่าตนเองไปรับลอตเตอรี่มาจากหลายที่ โดยรับมาจากอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย อำเภอเมืองสกลนคร และจากเพื่อนๆ ที่ขายหวยด้วยกัน ตนไม่ได้รับมาแบบโควต้าจึงเช็คไม่ได้ หนึ่งแผงจะมี เก้าร้อย ใบ ทั้งนี้ตนเองรู้สึกสบายใจที่อัยการให้ความกระจ่างกับตน หลังจากนี้เวลาขายหวยตนเองต้องรัดกุมมากกว่านี้ จะต้องโทรยืนยันกับลูกค้าที่มีการจอง และต้องมีการนัดเวลาส่งลอตเตอรี่ วันและเวลาจ่ายเงิน ช่องทางการจ่ายเงินให้ชัดเจนกว่านี้ จากนั้นนางรัตนาได้ยกมือมาพนมพร้อมกับสาบานว่าไม่ได้เอาลอตเตอรี่ไป ถ้าใครถูกลอตเตอรี่ที่มีชื่อของนางไพมณี ก็ให้ความกระจ่างกับตน ตนจะไม่ได้ถูกกล่าวหาอีกต่อไป นางไพมณีนะคะ ผู้ซื้อหวยได้ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ตนเองได้เดินทางหาพยานที่อยู่กับตนตอนซื้อหวยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ เพื่อให้เขามาเป็นพยานให้กับตนเองว่าวันดังกล่าวเขาเห็นลอตเตอรี่ที่ตนเองจองเอาไว้ และเห็นตนเองเขียนชื่อด้านหลังลอตเตอรี่จริง เห็นตนคุยกับคนขายแบบที่ตนอ้าง เพื่อจะยืนยันได้ว่าตนไม่ได้พูดเท็จ โดยพยานทั้งสามคนก็ยืนยันว่าเห็นตอนที่ตนเองจองหวยแล้วก็เซ็นชื่อกำกับไปที่เลข แปดสามห้าห้าสามแปด และยังบอกว่าเลขแปลกดีน่าจะออกรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งประโยคนี้พยานของตนเขาก็ยืนยันว่าได้ยินว่าพูดแบบนั้นจริงๆ ทั้งนี้ตนสงสัยว่านางรัตนาไม่ได้ขายลอตเตอรี่ชุดที่ตนเองจอง แต่เขาเก็บเอาไว้ที่ตัวเอง เพราะตอนที่โทรหาเขาเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ เขาตอบตนว่าพี่ซื้อกับหนูพี่จ่ายเงินหนูหรือยัง ตนตอบว่ายังไม่ได้จ่าย ดังนั้นนะคะ นางรัตนาจึงบอกว่าถ้างานพี่ก็ไม่มีสิทธิ์ ส่วนเรื่องคดีตนปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ ตนมีหน้าที่หาพยาน เบื้องต้นยังไม่เจอบุคคลที่ซื้อลอตเตอรี่ใบดังกล่าว ซึ่งถ้ามีคนซื้อลอตเตอรี่ชุดดังกล่าวไปจริงๆ ตนก็อยากให้นึกถึงใจเขาใจเรา ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกว่าจะซื้อถูกมันไม่ง่าย แม้แต่เลขสองตัวสามตัวยังต้องพึ่งดวง ทีมข่าวเดินทางมาพบกับนางวิมลรัตน์บุญวิจิตรพยานคนที่หนึ่งซึ่งตอนที่ทีมงานข่าวไปถึงบ้านของนางวิมลรัตน์เจ้าตัวกำลังจุดธูปเสี่ยงหวยพอดีได้ให้สัมภาษณ์ว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ตนเองและนางไพมณีพร้อมด้วยเพื่อนๆอีกสองคนรวมเป็นสี่คน ได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่จริง จากนั้นนางไพมณีหาปากกาเพื่อจะเขียนซองแต่ว่าตอนนางไพมณีเซ็นชื่อที่หลังลอตเตอรี่นั้นตนไม่เห็นเพราะว่าลุกขึ้นไปเตรียมตัวรำแล้ว และตนก็ไม่เห็นตัวเลขในลอตเตอรี่เพราะตนเองนั้นนั่งฝั่งตรงข้าม เหตุการณ์วันนั้นไม่มีใครถ่ายภาพลอตเตอรี่เอาไว้ตนก็พร้อมจะเป็นพยานให้กับนางไพมณี ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสวยได้ให้สัมภาษณ์ว่าวันที่สองมีนาคมหกสี่ตนเองโทรศัพท์ไปหานางรัตนาบอกว่าจะไปกรุงเทพ ตนจึงถามเขาว่าจะไปทำอะไรเขาบอกว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่มาขายซึ่งตนเองก็แปลกใจลอตเตอรี่ซื้อที่จังหวัดสกลนครก็ได้ทำไมต้องไปซื้อที่กรุงเทพ ส่วนตัวแล้วรู้จักกับนางรัตนาดีตนจึงคิดว่าเขาพูดความจริงไม่หมดแต่ตนก็พูดไม่ได้ว่าทำไมตนจึงสงสัยนางรัตนาแต่ตนได้แต่บอกนางรัตนาว่าถ้าเอาของเขาไปจริงก็เอาไปคืนเขาแบ่งกันคนละหกล้านก็ยังดี แต่ว่านางรัตนายืนยันว่าตนเองไม่ได้เอาลอตเตอรี่เจ้าปัญหาไปตนก็เตือนเขาว่าตนจะเป็นคนกลางให้เพราะไม่อยากให้เป็นคดีเหมือนหวยสามสิบล้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ